ครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับติงลี่Channel มาครับมาครับพ่อแม่พี่น้องครับ กุ้งดองซีอิ๊วครับวันนี้ครับ นี่ครับ มันก็จะมุมมัวๆนะครับ นี่มีไข่ด้วยครับ สูตรใหม่
เค็มไหม
จืด หวานไข่ มันแตกครับ เดี๋ยวเลือกผักก่อนครับพ่อแม่พี่น้องครับ น่าจะผ่านประสบการณ์มาเยอะครับผัก อะไรเงี้ย ทำอย่างอื่น ใครยังไม่ได้กินข้าวกินปลาหาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาครับมาครับแล้วนี่ก็มีห่อหมกหน่อยนึงครับห่อหนึ่ง มาครับแซ่บๆด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ ลืมครับไม่มีครับน้ำพริกเกลือ ลืมตำ กินง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาง่ายๆอย่างเงี้ย ต้องไปกินมันยุ่งครับ ใส่ใส่เข้าไป กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เออ นี่ คำเดียวครับ อืม สดแรงไปหน่อย อืม อืม กินพริกนี่กับเผ็ดแล้วครับ มาตามครับพริกเกลือ อืม ขึ้นสมองเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้บนนั้น บน หม้อข้าว เตรียมเครื่องไฟฟ้า
อืม
รับชมอยู่จังหวัดไหนก็ทักทายเข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับ เป็น เอฟ ซี จากจังหวัดไหนครับรับชมกันตอนกี่โมง สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มก็ทักทายเข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับ ตอนนี้ เช้าบรรยากาศเย็นครับพ่อแม่พี่น้องครับ สายๆบรรยากาศร้อนครับ
มีกันอีกแล้ว
อืม อืมห่อหมก
อืม
เนี่ย ห่อหมก
อืม
ไม่เห็นนะ
เห็นแล้ว
เอาไปใส่ปนกันแล้วมันมันจะแข็งอะ แสดงว่าน้ำดองไม่ถึง ไข่เลยไม่แข็ง ลองกินข้าวรองท้องนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ท้องเสีย สองตัวไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง อีดอกนี้ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายครับ ใส่ไข่วุ้นไปด้วยครับ ใส่ข้าวไปอีกนิดครับ ข้าวหลอดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อืม <coughs> ฝูงบินต่ำมาครับ อืมอ่อนๆ เอามาเนี่ยแก่ๆ อืม หืมลมแรงครับพ่อแม่พี่น้องครับ จังหวัดตาก กินกับสาหร่ายครับ ไม่บอกอะ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ ตักพริกใส่ลงไปก่อนครับ พริกกระเทียมใส่ไปเยอะ อืมขอโทษจริงครับพ่อแม่พี่น้องครับ ลืมตัวครับ <laughs> อืม พ่อแม่น้อง ดูครับ อืม เข้าปากก็ไม่รอด เอาแล้วมึงเต็มโต๊ะมึง ห่อหมกปลาช่อนครับพ่อแม่พี่น้อง กินง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้อง กินแล้วก็อิ่ม ต้องกินยุ่งอะ เรื่องมันส่งชานะวะ เอาคนท้าย
หมดแล้ว
ผมส่ง เดี๋ยวก็มาโทรหากูตอนกูนอนอีกกูก็โมโหอีก ตัดหมดเลยเหลือคนเดียว อืม ใส่ข้าวเข้าไปครับพ่อแม่พี่น้องครับ อืม อืม อืมใช่ไหม พอแล้ว
ก็คนละตัวเนี่ย
อืม นี่ไง เหมาไปเลย เหรียญแล้ว อืม นี่ไปอีกกับสาหร่าย เสียระบบหมด
อืม
มาขัดจังหวะ โอ้ย เผ็ดครับพ่อแม่พี่น้องครับพริก
เนี่ยเนี่ย
อืม นะ
เนี่ย
นะเอามา
ตักไม่ขึ้น
อืม โอ้ยอิ่มครับพ่อแม่พี่น้องครับแซ่บอีหลีครับ เอาครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย